สวัสดีค่ะ วิถีชีวิตเรียบง่ายค่ะ มื้อนี้จะเป็นวันลอยกระทงเนาะค่ะพี่น้อง จะมีงานค้ำค่ะ จะเป็นตลาดนัดอยู่ในอำเภอศรีสงครามนี่ล่ะค่ะ จะพาพี่น้องมาย่างตลาดนัดในอำเภอศรีสงครามวันลอยกระทงค่ะ มื้อนี้ของที่ขายหลายที่สุดก็น่าจะเป็นกระทงค่ะพี่น้อง
มะกล้วย อ๋อร้านขายส่งที่
ขายตั้งแต่ทางย่างเข้ามาเลยค่ะ กระทงลอตเตอรี่ก็มีค่ะพี่น้องเขาเจ้าเอามาเฮ็ดงามงาม
ค่ะ สวยมากเลย
ตรงนี้จะเป็นตลาดสดอำเภอศรีสงครามค่ะ จะขายทุกมื้อเลยค่ะ ตอนนี้ก็ย่างเลยตลาดสดเข้ามาค่ะพี่น้อง
เรามาเป็นเครือ
ตรงทางจอดรถของตลาดสดนี่ก็จะเป็นพื้นที่ตลาดนัดหมดเลยค่ะมื้อนี้ ของมื้อนี้มีหลายแรงค่ะพี่น้อง ย่างเข้ามาข้างในนี่หลากหลายมากเลยค่ะ เทิงอาหารทะเล เครื่องครัวค่ะ แล้วมาสะดุดตาอยู่ต้นหอมแบ่งค่ะพี่น้อง มัดละ 20 บาทมัดใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง
นี่ถ้าเราจะเอาเดี๋ยวไปมัน
แล้วก็มีมะม่วงเปรี้ยวค่ะ ร้านผลไม้นี่ก็คนรุมหลายค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันลอยกระทงคนมาเดินตลาดนัดนี่หลายหลายค่ะพี่น้อง ไม้ปัดขนไก่นี่ก็มีหลากหลายเลยค่ะนี่ แล้วก็ข้าวเม่าค่ะพี่น้อง หน้านี้ก็ข้าวเม่าเนาะค่ะ ข้าวเม่าหลายหลายเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ตั่วค่ะ ถัดมาอีกจักหน่อยก็เป็นปลาส้มค่ะพี่น้อง ปลาส้มนี่ก็ขึ้นชื่อเลยเดะค่ะของอำเภอศรีสงครามเนี่ยค่ะ และนี่ก็คือเป้าหมายของพวกเราค่ะพี่น้อง มาร้านขายต้นไม้ค่ะ ว่าจะมาหาซื้อต้นไม้ไปปลูกค่ะพี่น้อง ต้นไม้นี่ก็มีหลากหลายค่ะ แล้วก็พันธุ์งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่นะ แล้วค่อยๆไปซื้อตรงมาก็คือแล้วไป
แต่ญาติที่มากับพวกเราน่ะค่ะ เพิ่นจะซื้อต้นมะเขือแล้วก็พริกไปปลูกค่ะพี่น้อง
เออ
ก็เลยพากันมาเลือกเบิ่งค่ะ
ซื้อตัวมันเวลานาน
มะกอก
ซื้อมากหรอก
เออเป็นหมากแล้ว
มะละกอก็มีค่ะพี่น้องมะเขือนี่ก็ต้นละ10
มาเพียงเอาเพื่อนบอกผู้บอกหันว่า
บาทถูกค่ะ สิ่งที่เรามาซื้อก็คือดอกดาวเรืองค่ะพี่น้อง ถุงละ20 บาทค่ะ แล้วก็ซื้อหอมแบ่งนำค่ะ1มัด นี่ก็คือร้านขายสมุนไพรค่ะพี่น้อง เป็นพวกรากไม้เนาะค่ะ บำรุงร่างกายค่ะ ร้านอุปกรณ์การเกษตรก็มีค่ะ และร้านนี้ก็คนซื้อหลายคือกันค่ะพี่น้อง จะเป็นพวกร้านเมล็ดผักต่างๆค่ะ ช่วงนี้คนจะมาหาเลือกซื้อเมล็ดผักไปปลูกหลายเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวค่ะ ร้านผ้าถุงก็มีค่ะ ผืนละ60 บาทก็มีค่ะ ถัดมาอีกก็จะเป็นพวกร้านเครื่องใช้ทั่วไปค่ะ จะมีสินค้าหลากหลายค่ะ
แต่
นี่ก็จะเป็นร้านเครื่องจักสานค่ะพี่น้อง
คิวมัน
ขายหวดค่ะ หม้อนึ่งก็มีเด้อค่ะ เพิ่นจะเอาไว้วัดขนาดไซซ์ของหวดเนาะค่ะ ที่เพิ่นขายค่ะ กระติบข้าวก็มีแต่งามๆเด้อค่ะพี่น้อง ตะกร้าสีสวยแล้วก็ถาดงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ และนี่ก็คือหินลับมีดต่างๆค่ะพี่น้อง มาแวะซื้อว่าจะซื้อไปลับมีดกรีดยางค่ะ จะมีชนิดของเพิ่นเนาะค่ะ หินลับมีดกรีดยางก็จะมีหลากหลายค่ะ ตอนนี้บ่าวนุเพิ่นก็เลือกอยู่เนาะค่ะ
เขาบอกว่าเขาซื้อที่ร้านมีดมาเขาบอกไปรับ
และพวกเราก็เดินออกมาจากตลาดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง จะมาแวะซื้อดอกกุหลาบค่ะ จะมีอยู่ร้านเดียวค่ะพี่น้อง
บอกแล้วว่าจะเอากุหลาบ
จะเป็นหม่องที่พวกเราจอดรถพอดีเลยค่ะ และนี่ก็คือของที่พวกเราซื้อมื้อนี้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมีงานบุญกฐินพอดีค่ะพี่น้อง ตรงข้ามที่พวกเราจอดรถนี่จะเป็นวัดค่ะ เขาเจ้ากำลังจะแห่กฐินเข้าวัดเนาะค่ะ บ่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนเพิ่นแห่กฐินเข้าวัดให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าจะกลับมาเฮ็ดงานอยู่สวนต่อเนาะค่ะ นี่ก็คือต้นพริกต้นมะเขือที่ญาติซื้อมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ